เอ้ยตายแล้ว สวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Tom and Jerry นะครับ ซึ่งวันนี้นะ เราจะมาไต่เล็กกันเองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่สลดใจมากๆ เกือบกดแล้วครับถ้าเกิดผมกดได้คือ มันจะตบหัวเองเลย มันจะมาว่า ตุบๆๆเลย โอเค ไปนะครับ นี่เลงใช่ไหมเนี่ย แรงแรงหลีแรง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  หายใจแรงอันนี้มันแรงอันนี้ไม่ใช่แรงอันนี้มันแรงอันนี้ไม่ใช่แรงอันนี้มันแรง อัพมาแล้วทองกระบี่อัพมาแล้ว อันนี้แมวส้ม นี่เอาเลนิ่งแมวส้มมาแล้วกัน แมวส้มแมวส้ม ยอดจริงๆไม่เคยของเลย โอเคนี่จะทำยังไง มา ตัว เป็นการอะไรนี่หมูเป็นเย็นผมเก็บหนึ่งตัว ไว้อันที่สองอันที่ ผมจะอัพ มัน ผมว่าผมตีไม่โดนแน่ อาจจะไม่ใช่ โอ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
้ ผมออกห้องนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ก็จะนี้ นะ
A robot mouse is on site.
นี่เอาดีเอาดีจะได้ไงดีก่อนเลยเอาดีก่อนเลย โอ้โหไหนจะโผล่ไหนจะโผล่ไหน ท่านมีน้ำยาเยอะ น้ำยาโล่เดี๋ยวให้มันเก็บนะขอให้น้ำยาโล่หนนะ ไปโล่หนไปหน้าไม่มีเจอแต่น้ำยาโล่เย่ได้จัง น้ำยาโล่ไปก็ได้ ฉันได้ว่าจะเต็มยาโอ้โหอยู่ข้างหน้ากันเอง มันหายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ มันหายไปตัวหนึ่งใช่เหรอ ไม่ฉันไม่เอานาย
A mouse is on site.
เนี่ยสุ่มเก็บไปท้ายเกมดีกว่า เอา ปากเกมมาก่อนเอาปากเกมมาก่อน
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
นี่แอปใหม่ แอปเก่ามัน ขายไม่ได้ละเลยต้องเอาแอปใหม่ละ เสียดายจัง คลิปแอปเก่าเดี๋ยวผมจะลงให้หมดแล้วผมก็จะมา ลบแล้ว ก็เอาใหม่นะเฮ้ย
They've pushed through a wedge of cheese.
ไปเลยยาระเบิดพีชีพ อยากโดนระเบิดพีชีพไหมอยากโดนระเบิดพีชีพบอ ไฟถาม การอะไรมาเอ่ยไม่ได้ดู กัดอย่างมาดู ดิ
The mice have picked up some cheese.
อ้าวอย่าละพอแบบเรียหำ ถ้าตัวไหนโดนตีก็จะใช้ชีวิตไม่ได้5 วินาที ความสามารถของการ์ดโจมตีละหำเฮ้ย
They've pushed through two wedges of cheese.
อุ้ยไม่ โดน เสียดายจุง
The mice have picked up some cheese.
ไม่โอ้โดนลืมไป
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยไม่โดนแล้ว เฮ้ยอย่าสวยโอ้โหแต่ไม่สวยละ อย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่สวย พันกัน ควบคุมข้างหน้าห้องเชียวนะสไปเอ๋ไม่ เจ้าลูกสไปเนี่ย โอ้เต็มเต็ม นักสืบ ใช้พลังตีกัสยา โอ้ยปิงเยอะ ปิงเยอะอะโอ้ปิง ขอบคุณนะทำให้ฉันมีวางกับดัก นี่อัพ
They've pushed through three wedges of cheese. A mouse has been rescued.
เดี๋ยวก่อนนะคุณปิงอ่ะ ข้อดีแล้วหนึ่งได้ข้อหนึ่งในข้อดีนะครับคือผมปิง ผมไม่ปิงนะ เออข้างบนข้างบน ไม่มารอเขา อ้าวข้างล่างเหรอ
They've pushed through 4 wedges of cheese. There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
โอ้ตายเกิดทันโดนโล่ทันอีก เฮ้ยสวย ยังจะโดนอีกก็เก่งไป สวยทัฟฟี่ขอบคุณนะทัฟฟี่ โอ้โหตายแล้ว โหมาอย่างนั้นได้ยังไง7 นาทีก็เล่นต่อนะ <coughs> เดี๋ยวจบตอนนี้ก็จะเล่นหนูนะครับ ซื้อกันเล่นจ้ะ ก็ซื้อมันละจ้ะ ก็ขอบคุณนะครับทางเกมที่ ได้ขายถูกๆขนาดนั้น อยากรู้จะพูดทำไมให้กับเกมเขารู้นี่แย่นะ เดี๋ยวซื้อมาแล้ว ถ้าเกิดของมัน ปรับราคาขึ้นบางอันน่ะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แล้วผมไม่ได้ซื้อนี่ผมเศร้าแล้วผมอยากได้มากผมก็เศร้าเลยมหาเศร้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 าเลย
A robot mouse is on site.
แต่ถ้าซื้อไปแล้ว คนขับขึ้นราคาก็เป็นดวงดีของเราด้วย ที่เราซื้อแล้ว สรุปคือฉันจะโดนทั้งวันใช่ไหม เฮ้ยอย่านะ เออสวย เก็บเก็บเก็บพี่จะไม่รีบเก็บ หนีกันจ้าละวันเลยนะพอเห็นแมวอะ ถ้าเกิดโดนนี่คือ คิดว่าจะรอดก็คงไม่ใช่นะ แกอยากตายอีกคนเลยใช่ไหมฮะใช่ไหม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  ผมว่าผมไม่เอาน่าจะดีนะ ดีแบบดีมากเลย
A mouse is on site.
อยากเห็นเก็บของข้างใน ไม่โผล่ข้างล่างก็โผล่ตรงเนี้ย มันน่าจะโผล่ข้างล่างอะนะ
The mice have picked up some cheese.
ว่าแล้ว เขาแบ่งกันหรือเปล่าผมไปล่างดีกว่า
The mice have picked up some cheese.
ไม่ใช่เขาไม่ได้แบ่งเขาแบ่งกัน
The mice have picked up some cheese.
ผมพูด เขาผม ว่าเขาไม่ได้แบ่งกันแล้ว โอ้ย สวย
They've pushed through a wedge of cheese.
เอา ปิดประตูเลยยามอีกครับเอาดิเอาดิ ซื้อเลยหนึ่งอันนั้นเองนะ ซื้อชุดเกราะมา เพราะว่าเทพ อุ้ยนี่เฮ้ย เจ้าคิดพี่พิษพี่พิ ไอตัวนี้มีโล่ครับ ตอนนี้ไม่มีโล่ เอาดิเอาดิติด เปิดดิเปิดเปิดดิเปิดดิ แน่จริงก็เปิดดิแน่จริงก็เปิดดิ เอ้ยเอาดิเอ้ยรอแล้วว่ะ เฮ้ยแย่แล้ว เก็บคู่ไปเลย ให้
A mouse has been rescued.
นี่ขนาดให้นะถือว่าใจดีมากเลยนะเนี่ยเอาสาให้อ่ะ
A mouse has been eliminated.
ไม่ได้ให้หรอก มันแค่กะจังหวะผิด
The mice have picked up some cheese.
หรือ ว่า เขาไม่ใช่เป้าหมายของผม แต่ถ้าเขาจะใส่ลูกกล่องนี้เขาว่าเป็นเป้าหมายของผมตลอดกาล ตลอดกาลนานตลอดกาลนานแบบกาลนานเลยกาลนานกาลนาน เฮ้ยเก่งอยู่นะ อย่างนี้ก็ไม่ฉลาดแล้ว มุดท่าจน ได้ อยากให้ระบบการซื้อของมาแล้วอ่ะ ไม่ได้ลองตีใครเนี่ยโอ้ยมีใครตีบ้างแบบล้มแบบไปตายอ่ะ มีการตีทีหนึ่ง มาบุ้ง โอเค ยานทิพย์ ก็ไม่มี แต่ว่าหนูอยู่แถวๆนี้ อันนี้ไปหาหนูแน่นอนนะถ้าเกิดว่าหา มีเก้าอี้อีกไหมอ่ะ มันเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ เออก็ตัวนี้ ช่วยยากอ้าวแปลว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาอยู่ข้างบน
A mouse has been rescued.
โอ้ไม่อยู่ใกล้ๆจริงอยู่เนี่ย เขาได้ทำอ้าวเขา ได้ทำให้เพื่อนตายแล้วครับ2ตัวนะครับ มาช่วยจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันรอนายอยู่นะ นี่กินเค้ก กินเค้กที่ดูขนาดนี้ ปลาก็เต้นกันทั้งสองตัว ดื่มไปแล้ว
A mouse has been eliminated.
ดื่มด่ำ กว่าความสำเร็จ ผมล่าสุดผมเห็นเขาที่ไหน ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ข้างล่างเหรอ น่าจะอยู่ข้างล่างสุดเลย อ๋อไม่เขาน่าจะอยู่ตรงลานหน้าบ้าน แต่ส่วนไหนของลานหน้าบ้านคือปัญหา เฮ้ย อยู่หรือเปล่านะ เย่ชนะอ้าว ยังจะต่อเวลาอีกนะ ต่อได้ต่อดีต่อให้ดีที่โอ้เดี๋ยวดึง
A mouse has been
เย่ สำเร็จตายก็ชนะอยากรู้ว่าอยู่ไหน โอเคผมอยากรู้เขามากเลยค่ะว่าเขาอยู่ไหนกัน ให้ชวนเพื่อนดีกว่า ใช่ ตั้งใจชวนเพื่อน ทำ กดตีตำตำตำ ต้องเป็นคนเล็ก เร็วเร็วเร็ว ไม่มีใครมาด้วยเดี๋ยวผมก็จะไปสองคนก็ได้ ตายคนเดียว ตายคนเดียวตายคนเดียว ไม่เล่นและไม่น่าเบื่อ เล่นไลนิ่งมาทั้งคลิปแล้ว เล่นตัวอื่นบ้างดีกว่า ไม่ใช้ได้อ่ะ ขโมยเขาไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ทัฟฟี่ได้ดูดีตัวนี้ คุณกระบี่ไหมล่ะไม่ค่อยได้เล่นนะคุณกระบี่เดี๋ยวมาสักหนึ่งก็ได้คุณกระบี่ จุ่มไปเลยจิ้ม ชีวิตมีแพ้ไปเกินจะ ดาวแรกของวัน อะไรเนี่ย เอ็น เองเออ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 เองเอง เองเออเองเออเองเออเออ สุดท้ายก็ไม่ได้เลยหนู เสียดายมากเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อยากเล่นหนูแต่อดเล่นหนู
A robot mouse is on site.
ไม่ค่อยได้เล่นนะอะไรนิ่ง ไลนิ่งฮาโกอิไม่ค่อยได้เล่น เอานี่มาก่อนเลยเอานี่มาก่อนเลย ไอ้ที่ตัวมีอะไรอ่ะอยากรู้อยากรู้ดูดิเคยเดี๋ยวให้เขานั้นกันนะเดี๋ยวดูว่าที่ตัวมีอะไร เออลืมได้ไงเนี่ยผมก็เคยอ่านอยู่นะเคยอ่านแต่ผม ไม่เคยจำไง อ้าวเคลื่อนที่กับดักตัวเองอีก มากันเลย ไม่ได้เอาทอมมานะ จะดูผิดหรือเปล่าถ้าเกิดผมเอาทอมมาแล้วมุดท่อทะเลคือสุดยอดเลยนะ คือแบบแบบไงหนูก็ตายหมดอะ เพราะ ว่า
A mouse is on site.
เหมือนไอแมวมุดท่อเนี่ยมันมีพลังวิเศษอะไรก็ไม่รู้ พลังวิเศษพลังวิเศษพลังวิเศษ ออร่าเต็มตัวเลย
The mice have picked up some cheese.
ผมว่า กำลังจะพูดเลยว่าเขาโผล่ล่างแน่ คุณก็จะฝันเลยครับว่าเขาจะมาใกล้ๆตัวคุณคุณก็จะฝังและเอ้ยฝังสิ ฝังก็ฝัง อ้าวลืม
They've pushed through a wedge of cheese.
โอ้ จะโดนอีก
The mice have picked up some cheese.
ไฟมันติดเนี่ย ไปได้ยังไงเนี่ยยังไม่ระเบิดเลย ผมก็ไม่ได้ใช้หน้าหรอกผมจะใช้ขึ้น ได้ใช้ฟันดาบไหมไม่ได้ใช้ครับว่าแล้ว เฮ้ย ถ้าเกิดมาทำนี่แสบนะ
They've pushed through two wedges of cheese.
คนแสบจริงอู้ยาวนี่ถือว่าสวยนะ
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
ไม่ว่าแล้วโอ้ยนี่นะ เอ้ยถ้าเกิด get out มาโดนแมวนี่ห้าเลยนะแย่เลยนะ get out โดนแมวไม่ได้นะ เขาไม่ให้ cat out โดนแมวกัน
They a mouse.
เอ้าเฮ้ยช่วยด้วย เป็นหนูเล่นระเบิดนะ
The mice have picked up some cheese.
ไม่ก็ได้แล้ว เพื่อต่อเวลาเกมต่อเวลา คือเกมมีเกมต่อชีวิตแล้วต้องมีเกม ต่อเว
The mice have picked up some cheese.
ลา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  ฟังขึ้นเกาะทะลุถึงข้างใน เออสวย เอ้า เออ เอ้าไม่
A mouse has been rescued.
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ฉันจะเก็บได้ไหมเนี่ยได้อย่าให้เหมือนตาแรกเด้ออย่าให้เหมือนตาแรกเด้ออย่าให้เหมือนตาแรกเด้อ ถอยถอยไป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 ให้เขาถอยไปด้วย โอ้นึกว่าจะได้สองเลย เสียดายมากเลยอ่ะ
They've pushed through four wedges of cheese.
นี่ผมฮะ โอ้ยเออเลอ เออเลอแบบเออเลอเออเลอ โอ้โห กิวรอนาน
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
ปริง ปริงอีกแล้ว ปริง อีตัวแรก
A mouse has been rescued. I'll teach you a lesson.
เล่นเอากระบี่กากมากเลยเนี่ย เก็บของเก็บของ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย